นึกยังไงวันนี้ใส่กางเกงขายาวฮะ <laughs> ฮะ โอ้ย คักเนาะ แน่ แน่ ไม่ไปครับ ไม่ไปถนนใหญ่ มานี่แล้ว ใส่กางเกงสองชั้น ใส่เสื้อสองชั้น นั่นนะ สิไปไส ฮะ ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวย่าตีลูก ไม่เอาครับ ย่าปิดไว้แล้ว มันล่ะสิเอาเฮ็ดหยัง ฮะ ฮะ มันจะเอาทิ้งเฮ็ดหยังล่ะ ย่าค้ำไว้นั่นน่ะ เกะกะหูเกะกะตาไปเบิด นะ นะ เดินนั่นน่ะ <laughs> ไอ้ รถมา รถมา ถอยมาแล้ว อายกล้อง อายกล้อง อันน่ะ นั่งหลบรถ มีเด็กอายกล้องครับ มีเด็กอายกล้องครับ นั่งเฮ็ดหยังน่ะ นั่งเฮ็ดหยัง <laughs> นั่งเยี่ยวติ นั่งหลบ หลบอีหยังอ่ะ นั่งดู อ๋อ ไม่มานั่งในเก้าอี้อ่ะลูก มานั่งในเก้าอี้แล้ว เอาดีๆ ครับ ดีๆ เอา แล้วสิไปไสล่ะ ฮะ บ่ย้านตุ๊กแกติ เวลาบ่ย้านตุ๊กแกสิ ระวังหงายนะน่ะ มันสิพาคว่ำ มันจะพาคว่ำลูก ลงมา มานั่งฝั่งนี้แล้ว แล้ว ลมเย็นบ่ครับ เย็น คุณน่ะ รถกับข้าวมาแล้ว เฮ้ย รถกับข้าวมาแล้ว มา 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 มาเร็ว นี่ ไปเรียกย่าแล้ว ไปบอกย่าแล้ว